สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเจมส์นะครับ แล้วก็พี่เป็นหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับผม
ใช่แล้วครับผม
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ เอ็มจีแสงอารีออโต้สาขาศรีนครินทร์นะครับผมหน้าด้านหลังของผมนะครับ
เอ็ม จีแสงอารี ออโต้ ศรีนครินทร์ครับผม
ก็ประจำการที่นี่
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ใช่แล้ว
อ่าวันนี้จะมาแนะนำโชว์รูมมาในส่วนของตรงไหนบ้างนะครับตามมาเลย
แนะนำกันหน่อยเนาะอ่ะ นำมาเลยครับ อืม
โอเคนะครับผมและนี่ก็คือภายใน
ก็ ฝ่ายขาย
สำหรับฝ่ายขายสำหรับฝ่ายขายนะครับ ก็จะมี เอ็ม จี สี่ V ตัว X เอ็ม จี สาม Hybrid แล้วก็ เอ็ม จี ห้า
ซึ่งในอนาคตก็จะมีอีกหลาย ๆ รุ่นมาจอดโชว์
ใช่ครับ
ให้คุณลูกค้าได้ชมแน่นอน
รวมถึง Maxus เซเว่น นะครับผม
ครับ
ที่เราได้ทำการขอให้ทางทีมผู้บริหารสั่งซื้อตัว Maxus เซเว่น ไปแล้วนะครับ
ใช่แล้วฮะ
แล้วก็ แซด เอส อี วี เนาะ
ใช่ครับ
อ่าในในหลาย ๆ รุ่นหลายๆอ่า product ของ เอ็ม จี เนี่ยก็จะมีนำเข้ามาในส่วนของในโชว์รูมของแสงอารีนะครับผม
ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามแคมเปญกับเราได้นะครับ โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดสำหรับพี่เป็นหนึ่งเนี่ย
ของแถมก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับ
ใช่โปรดี by เป็นหนึ่ง by เป็นใจใช่ไหม
อืม นั่นแหละฮะ
แล้วก็เจมส์จัดให้
ก็เดี๋ยวติดตามกันใน
นะ
YouTube ด้วย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปฝ่ายศูนย์บริการ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่มีปัญหานะครับตัวในส่วนของเรื่องของระบบนะครับผมเรื่องของซอฟต์แวร์ เรื่องของงาน งานระบบต่างๆนะครับหรือเข้าเช็คระยะตามระยะทางนะครับผมก็ศูนย์บริการของเรานะครับ
เช็คระยะ
ก็พร้อมให้บริการนะครับด้วยคุณภาพของน้องๆนะครับ ผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายศูนย์บริการนะครับ ที่ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีนะครับ ผมแล้วก็ขยันขันแข็งนะครับนี่เลยฮะเวลาทำการของศูนย์บริการเรานะครับ
ครับผม ใช่
ก็ตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมจันทร์วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับผม
อ่า
และในส่วนของฝ่าย ขายนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายเราก็จะให้บริการคุณลูกค้า
ทุกวัน
ตั้งทุกวันนะครับ ผมไม่มีวันหยุดนะครับผม
แปดโมงอ่าเก้า เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ถึงหกโมงเย็นนะครับผมก็เข้ามาชมรถได้นะครับผม
นะครับผม ได้ครับผมโอเค และนี่ก็คือภายในของศูนย์บริการของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรักษาและเช็คระยะนะครับ ภายในของเราเนี่ยสามารถรองรับลูกค้าจอดรถของลูกค้าเนี่ยได้หลายคันนะครับในต่อวันนะครับ
ใช่และที่สำคัญนะครับ
อ่า
เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ ผมให้บริการ อย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่ว่าคุณลูกค้าจะเข้ามาพร้อมเพรียงกันนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะให้บริการไปพร้อมๆกันได้นะครับผม
ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญผมลืมบอกไปนะครับสำหรับ
อืม
เอ็ม จี แสงอารีออโต้สาขาศรีนครินทร์นั้นของเราจะมีในส่วนของศูนย์บริการและซ่อมสีและตัวถังด้วยนะครับผมก็คือเป็น one stop service เลยนะครับ
ถูกต้อง
อ่าลูกค้ามีปัญหาด้านด้านด้านการเคลมหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้ที่เดียวนะครับ one stop service จบได้ที่นี่มาดูแลหลังการขายก็จบได้ที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายศูนย์บริการเองของเรามีทีมงานมืออาชีพนะครับผมแล้วลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญดีๆพบกับเจมส์จัดให้กับเป็นหนึ่งโปรดี by เป็นหนึ่งเป็นใจก็ทักเข้ามาในเพจ
ครับ
เอ็ม จี Pro K นะครับผม
ครับ
อ่า มีอะไรเสริมไหมพี่หนึ่ง
ก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานขายงานบริการหลังการขายนะครับผมรับรองว่าคุณลูกค้าเข้ามาแล้วจะประทับใจจะประทับใจครับครับผมกับที่นี่ MG แสงอารีออโต้ศรีนครินทร์ครับ
แสงอารีออโต้ศรีนครินทร์ครับผม ช่วงเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ